สวัสดีครับสมาชิกชาว YouTube VIP ล้มโต๊ะ888 อาจารย์นุมาแล้วนะครับเมื่อวานฮานอยอาจารย์ฟัน4กับ5นะครับฮานอยอาจารย์ฟัน4กับ5นะครับเข้าอาจารย์เจาะ04ด้วยนะครับเข้า04มี57 04นะครับเมื่อวานนะครับ3นอยนะครับ3นอยโอเคส่วนวันนี้วันที่8วันเสาร์ อาจารย์ฟันล้านเปอร์เซ็นต์เลขที่จะมาคือล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเลขพวกนี้ภาพรวมๆต้องมานะครับตัวใดตัวหนึ่งไม่มีคำว่าหลุดคือ9กับ7นะครับคุณจะรูด9คุณจะรูด7อาจารย์ให้เด่นไปที่9นะครับอาจารย์ให้เด่นไปที่9 9กับ7มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์วันนี้อาจารย์เจาะให้นะครับ37 39แล้วก็92นะครับ37 39 92แล้วก็อีกตัวนึงอาจารย์ว่าคาดการณ์ว่าถ้าจะมาเบิ้ลนะครับมันน่าจะมาเบิ้ล77นะครับน่าจะมาเบิ้ลที่77นะครับน่าจะมาเบิ้ลที่77แล้วก็วันนี้คาดการณ์ว่าฮานอย9น่าจะมาฮานอยปกติกับฮานอย VIP นะครับน่าจะมาฮานอยปกติกับฮานอย VIP นะครับ97นะครับอาจารย์ชอบ9มากกว่า7นะครับลองดูนะครับเอาไปเล่นดูนะครับเจาะให้3ตัวนะครับ37 93 92แล้วก็เจาะเลขเบิ้ลให้ตัวเดียวคือ77นะครับเจาะเลขเบิ้ลให้ตัวนึงคือ77โอเคนะครับสวัสดีครับเลขพวกนี้มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ9กับ7มาล้านเปอร์เซ็นต์คุณไม่ต้องคิดอะไรมากเข้าห้องน้ำไปนู่นไปนี่ไม่ต้องสนใจหาหำอะไรนะวิ่ง9วิ่ง7คุณได้ตังค์แน่นอนนะครับวันนี้ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ